สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพามาที่บ้านคำคลั่งครับตำบลคำคลั่งครับเดชอุดมอุบลราชธานีครับหลบเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงฟ้าเสียงฝนนะครับถ้ามันครึ้มมาไม่ใช่ระเบิดนะครับฝนก็จะมาท่านผู้ชมดูบรรยากาศแบบนี้ครับ บ้านหลังนี้คือแบบว่าไม่หันหน้าเข้าถนนนะครับหันหน้าเข้าทุ่งนาโหวิวมันสวยจริงๆครับ ที่นี่คือข้าวกำลังออกรวงครับท่านผู้ชมบรรยากาศโอ้โหสุดยอดมากครับที่นี่คืออุบลราชธานีนะครับผม เจ้าของบ้านนี่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับลูกค้าผมส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหลังนี้ค่อนข้างจะ ใส่ผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าก็ถ้าบินมาก็มาอยู่ได้เลยครับน้ำไฟเรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมพื้นที่ประมาณเกือบ170 ตารางเมตรครับงบประมาณ 1.96 ล้านบาทนะครับผมไม่แพงครับ3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำหน้ากว้าง9เมตรครับลึกจากหน้าไปหลังคือ12เมตรครับท่านผู้ชมจอดรถได้อีก2คันครับมีครัว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ครัว2ระเบียงนี่กับระเบียงนู่นนะครับห้องรับแขกครับท่านผู้ชมคุ้มหรือเปล่าครับสนใจโทรหาเรา 063-789-9666 ครับผม 063-789-9666 ครับผม63 ตัวท้ายครับเลขนี้สามารถเพิ่มเพื่อนใน ID Line ได้เลยนะครับผมแล้วก็ Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับติดต่อเรามาได้ครับท่านผู้ชมที่ผมยืนอยู่นี่คือระเบียงด้านหน้าด้านบนสุดครับกว้างเมตร 20ครับท่านผู้ชม พอดีพอดีครับมาดูวิวแบบนี้ท่านผู้ชมดูวิวข้างหลังผมนี่มันช่างสวยงามแล้วก็ฟินมากๆครับต้องภาษาอังกฤษฟินมากๆเลยครับผมอันนี้คือห้องระเบียงใหญ่ท่านผู้ชมครับระเบียงใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชม ส่วนนี้คือ ระเบียงบนนะครับบนห้องนอนที่1ครับท่านผู้ชมแล้วเราจะจากบนลงไปล่างครับวันนี้ครับ ห้องนอนที่1เมื่อกี้กว้าง3เมตร50ครับท่านผู้ชมครับมาถึงห้องนอนที่2ครับนี่ครับกว้าง3เมตร50คูณ3เมตร50เช่นเดียวกันนะครับผมห้องนี้อยู่ด้านโซนด้านหลังครับท่านผู้ชมวิวไม่แพ้กันเลยครับผมดูวิวทุ่งนา ป่าเขาที่นี่ ลูกค้าเลือกที่จะหันหน้าบ้านเข้าแบบทุ่งนาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศที่นี่โหฝนกำลังมาครับแต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ครับปลายฝนต้นหนาวเมื่อเช้าแถวบ้านผมนี่ครับ หมอกเริ่มลงท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับทางนู้นหนาวหรือฝนครับพิมพ์มาบอกเราได้นะครับผม ไปถึงห้องนอนที่ 3 ครับจะอยู่โซนด้านบนหมดนะครับห้องนอนก็คือจะมีตรงกลางครับคอริดอร์ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องนอนซ้ายมือ 2 ห้องด้านขวามือ 1 ห้องครับ ไปชมห้องนอนที่ 3 กัน ห้องนอนที่ 3 ครับท่านผู้ชม 3 เมตรครับผู้ชมห้องนี้ไม่ใหญ่มากแต่ว่าดูท่านผู้ชมครับ เราจัดหน้าต่างจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูโหแบบมันน่าอยู่ท่านผู้ชม ยิ่งมีผ้าม่านแบบนี้ครับ พื้นลายไม้แบบนี้ครับท่านผู้ชม วัสดุอุปกรณ์พวกนี้จากโฮมวันศรีสะเกษครับผม พื้นหลังคาเหล็ก พวกปูนจากโฮมวันศรีสะเกษท่านใดอยากซื้อสินค้าก็ติดต่อโฮมวันศรีสะเกษหรือว่าโฮมวันสาขาอื่นก็ได้ครับ ไปถึงด้านบนครับจะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับผู้ชมแวะมาดูได้ครับ ห้องน้ำลูกค้าก็สามารถเลือกกระเบื้องเลือกของเองได้ครับ ห้องนี้ 2.5 นะครับท่านผู้ชมครับ คูณ 2 เมตรครับห้องน้ำห้องนี้ครับ เราไม่ได้ให้น้ำอุ่นนะครับ นอกจากว่าลูกค้าจะซื้อมาให้เราติดตั้งให้ได้เลยครับผม เดินลงมาด้านล่างครับ ห้องรับแขก5เมตร50คูณ4เมตรท่านผู้ชมครับสีออกสะอาดสะอาดแบบนี้ครับ ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุอุปกรณ์ได้ครับ เพราะว่าบ้านเป็นของเขาครับ เราเป็นผู้สร้างเสร็จแล้วเราส่งต่อความสุข บ้านที่สมบูรณ์ให้เขาเราก็ต้องจากไปครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆ เขาเลือกก็อยู่กับเขานะครับท่านผู้ชม ดูห้องนี้ครับ โล่งมากๆครับฝ้าสูงเกือบ 4 เมตรท่านผู้ชมครับ หลังนี้ครับใครที่ชอบฝ้าโล่งๆต้องหลังนี้นะครับ โล่งโปร่งสบายเลยครับ โล่งทุกทิศทุกทางเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับผม แล้วนี่คือห้องรับแขกนะครับ Family Room แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับ เราก็เดินย้อนออกมาได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือระเบียงด้านหน้านะครับผม ระเบียงด้านหน้านี้กว้าง2เมตร50ท่านผู้ชมครับ เราสามารถมาตั้งโต๊ะนี่ครับนั่งเก้าอี้ จิบกาแฟยามเช้าครับ ชมบรรยากาศแบบนี้ครับผู้ชมครับ มันช่างสวยงามเลยครับ ถ้าตอนนี้นะครับถ้าเกิดผมเป็นของบ้านนะครับ ผมมานี่ครับผมจะนั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆแล้วก็ดูฝนแบบนี้ครับดูนั่งลมรับลมชมวิวลมอ่อนๆเย็นๆโชยมาตอนเช้านะครับผมมันช่างมีความสุขเหลือกระไรครับ สุดท้ายครับผู้ชมมาดูที่ห้องครัวนะครับ นี่ครับ มีบันไดทะลุลงมาแบบนี้นะครับนี่ครับเดินมาห้องสุดท้ายด้านล่างครับ ทะลุลงมาด้านล่างครับ นี่ครับห้องครัวครับท่านผู้ชม อันนี้ลูกค้าก็ได้ทำ built-in มาร่วมกับเราแล้วนะครับ built-in สำเร็จลูกค้าสั่งเข้ามานะครับผม ห้องครัวห้องนี้ครับผู้ชม5เมตร50คูณ3เมตรท่านผู้ชมครับ มันก็ดูลงตัวครับลูกค้าดูครับมีการสั่งเครื่องซักผ้าครับที่ดูดควันเตาตู้ต่างๆเข้ามาครบเซตแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าสวยงามขนาดไหน คุ้มไหมครับท่านผู้ชม 1.96 ล้านครับหลังนี้นะครับผม สีเบเยอร์นะครับผมแล้วก็หลังคาวัสดุต่างๆจากของตราช้าง SCG นะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ มาถึงส่วนห้องน้ำที่ 2 ครับ นี่ครับห้องน้ำด้านล่างก็มี 1 ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำห้องนี้ครับ2เมตร50คูณ2เมตรเหมือนกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ห้อง Family Room นะครับผม สว่างรอบทิศนะครับ สูงโล่งโปร่งสบายรอบทิศนี่คือคอนเซปต์ของเราครับผมดูครับท่านผู้ชม ห้องนี้ 5 เมตรท่านผู้ชม 5 เมตร มาตั้งโซฟานี่ครับลูกค้าทำ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว นี้ใส่ทีวีครับใส่เครื่องเสียงพวกนี้ก็ใส่ของได้ด้านล่างครับ บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ 1.96 ล้านท่านผู้ชมเห็นว่าถูกหรือแพงครับ หรือว่าคุ้มค่าขนาดไหนครับ สนใจสร้างบ้านโทรหาผมได้เลย 063-789-9666 ครับผม 063-789-9666 ครับผม หน้ากว้างหลังนี้คือ 9 เมตรครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยากสร้างบ้านหลังนี้ ผมมองว่าท่านต้องมีที่หน้ากว้างสัก 13 เมตรอย่างน้อยๆนะครับผม หน้ากว้าง 13 เมตรอย่างน้อยๆที่ดินจากหน้าไปหลังนี้ผมมองว่าประมาณสัก 17 เมตรจะพอดีอย่างน้อยสุดนะครับ แต่ว่ามากกว่านี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้สามารถจอดรถซ้อนกันได้ 2 คันครับนี่ครับ แต่ว่าหลังนี้คงจอดยากครับเพราะว่าที่ดินเขาจำกัดแค่นี้ต้องหาวิธีทำวนเข้าไปครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้เน้นเรื่องจอดรถนั้น เพราะว่าตรงนี้คือบ้านญาติของเขาเองครับเขาสามารถจอดแบบนี้ได้ แล้วก็ส่วนตรงนั้นอาจจะไว้ทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมสำหรับสีหลังนี้ครับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้สีบ้านหลังนี้ครับ ผมบอกเลยว่านี่คือสีเบเยอร์ครับ เบอร์สีถ้าผมจะบอกให้ถ้าเกิดท่านใดต้องการสีแบบนี้เป๊ะเลยครับ ไม่ต้องไปค้นหาให้ยุ่งยากครับ เรามีให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสีภายในครับเป็นเบอร์ 135-1 นะครับ สีภายในที่ออกขาวๆละมุนนั่นครับเป็นเบอร์ 135-1 ครับ สีตัวเทาด้านล่างนั้นนะครับ ผมที่เข้มๆนั้นนะครับ เบอร์ 135-5 ครับผมสำหรับเทาด้านบนนั้นนะครับ ผมเบอร์ 135-2 นะครับท่านผู้ชมท่านใดแวะช็อปเบเยคูใกล้บ้านท่านครับ บอกเบอร์นี้รับประกันโทนสีมาเป๊ะแบบนี้แน่นอน 100%ครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้คือ 1 รีวิว 1 ผลงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม ท่านใดสนใจสร้างบ้านก็อย่างที่บอกติดต่อเราได้เลยครับ แล้วก็คลิปนี้เรามาไกลครับเดชอุดมครับ คลิปหน้าอาจจะมีน้ำยืนหรืออำเภอต่างๆ ก็คอยติดตามเราฝากผลงานศรีสะเกษสร้างบ้านไว้นะครับ อย่างน้อยๆก็แวะมาดูผลงานเราครับ ไม่ได้สร้างกับเราไม่เป็นไรครับ เอาตัวอย่างเอาคอนเซปต์เอาอันนี้ไปใช้ก็ได้ครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะผม สวัสดีครับ